สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขโมยทอง พระมูลค่านับล้าน หนุ่มร้องสื่อ หลังโจรแสบย่องงัดบ้าน กวาดทอง พระมูลค่าหลักล้าน แต่คดีไม่คืบ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียน จากนายปิติศักดิ์ปุตหง อายุ สามสิบหก ปีว่า บ้านของตนได้ถูกคนร้ายปีนเข้าไปงัดภายในบ้าน ขโมยทรัพย์สินเสียหายหลายแสนบาท เหตุเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับยี่สิบหก หมู่ เก้า ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ภายในบ้าน สามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้ทั้งหมด และได้รวบรวมข้อมูล แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกแดนศักดิ์ ภูลดี พนักงานสอบสวนสถานีภูธรหนองขาม โดยเข้าแจ้งความไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก แต่คดีไม่คืบ โดยนายปิติศักดิ์ได้พาผู้สื่อข่าวไปดูบริเวณรอบบ้าน และได้พบร่องรอยการถูกงัดแงะจากบริเวณหลังบ้าน ในเบื้องต้นทรัพย์สินที่หายไปได้แก่สร้อยคอทองคำหนัก สองบาท หนึ่งเส้น และสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่งบาท หนึ่งเส้น ทองคำแท่งหนัก หนึ่งบาทจำนวน หก แท่ง แหวนเพชรจำนวน สอง วง ราคาวงละ สามหมื่นห้าพัน บาท และสร้อยคอจี้เพชร ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมพระเลี่ยมทองอีกจำนวน ห้า องค์ จากการดูกล้องวงจรปิด พบลักษณะคนร้าย รูปร่างท้วม สวมหมวกครึ่งใบ ใส่แมส สวมเสื้อแขนสั้นสีขาว กางเกงขายาวสีดำ พร้อมรองเท้าผ้าใบ และใส่ถุงมือและปลอกแขนมาด้วย คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นมืออาชีพ เพราะมีการเตรียมตัวมาอย่างดี ดูจากลักษณะการแต่งตัวของคนร้ายดังกล่าว อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเร่งรัด ติดตามคนร้ายมาลงโทษโดยเร็ว เนื่องจากตนเองนั้นมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก กว่าจะหามาได้แต่ละอย่างต้องใช้น้ำพักน้ำแรง และของบางอย่างเป็นมรดกตกทอดจากพ่อและแม่ จึงอยากได้คืน เพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ